อุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นองค์กรวิจัยชั้นนำด้านเทคโนโลยีการเกษตร โดยมุ่งเน้นเกษตร และด้านอาหารอินทรีย์ครบวงจร รวมทั้งเกษตรปลอดภัย เพื่อเพิ่มศักยภาพการเกษตร และเกษตรแปรรูปของประเทศไทย ให้เป็นแหล่งอาหารปลอดภัยของชาวโลก โดยการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และลดผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อม เหมาะสำหรับผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารเป็นต้น ปัจจุบัน อุทยานมีศูนย์บริการที่พร้อมให้บริการผู้ประกอบการหลากหลายดังนี้ 1. ศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการ เป็นศูนย์ที่เน้นให้บริการการพัฒนาสูตรเครื่องสำอาง สูตรอาหาร การสกัดสารต่างๆ ทั้งในพืชและสัตว์ พร้อมทั้งมีเครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆ ที่พร้อมให้บริการสำหรับภาครัฐและเอกชน 2. สถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ หรือ IQS เป็นศูนย์สำหรับการวิเคราะห์ทดสอบ แร่ธาตุโลหะและโลหะหนัก ในเครื่องสำอาง อาหาร เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถนำใบรับรองไปยื่นในการขออย.ได้ 3. สถาบันรับรองระบบการผลิตผลิตภัณฑ์การเกษตร หรือ ICAP มีบริการตรวจรับรองมาตรฐานการผลิตและการแปรรูปเพื่อนำใบรับรองไปยื่นขอมาตรฐานการผลิตและการแปรรูปสากลได้ นอกจากนั้นภายในอุทยานยังมีศูนย์อื่น ๆ ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการ อาทิเช่น ศูนย์นวัตกรรมการเกษตรและสิ่งแวดล้อมสำหรับธุรกิจด้านการเกษตร ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำหรับธุรกิจประมง ศูนย์หัตถกรรมสิ่งทอสำหรับธุรกิจด้านสิ่งทอและแฟชั่น วิทยาลัยด้านพลังงานทดแทนสำหรับทุกธุรกิจที่เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีบริการที่พร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการ SME ดังต่อไปนี้ บริการ Smart Farming หรือนวัตกรรมด้านการเกษตรสำหรับผู้ประกอบการ เช่น การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ บริการพัฒนาแปรรูป พัฒนาสูตรทำ prototype การต่อยอดวัตถุดิบ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์การเกษตรและอาหาร เช่น มาสหน้าทุเรียน อาหารเสริม เครื่องสำอาง การแปรรูปลำไย เกลือปรุงรสสาหร่าย สบู่ ดอกอัญชันอบแห้ง มะม่วงอบแห้ง ออกแบบบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ เครื่องหมายการค้า มีงบสนับสนุนของรัฐร่วมกับ SME และในอนาคตจะมีบริการ Pilot Plant หรือโรงงานต้นแบบ ที่พร้อมให้บริการเครื่องจักรสำหรับการผลิตในทุกรูปแบบ เช่น เครื่องอบแห้ง เครื่องทอดไร้น้ำมัน ตู้อบเบเกอรี่ ตู้อบลมร้อน ตู้ทำไอศครีม และเครื่องทำแห้งแบบแช่เยือกแข็ง ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ได้ ควรเริ่มต้นจากการมีผลผลิตอยู่แล้ว และมีความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่า รวมทั้งทางศูนย์ยังเปิดการเรียนการสอนในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Design Thinking เป็นคอร์สระยะสั้นใช้เวลา 3 เดือนอีกด้วย หรือผู้ประกอบการท่านใดที่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่ และอยากตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ และการผลิตก็สามารถบริการได้ที่ สถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเช่นกัน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ อุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร แม่โจ้อาโกรฟู้ดพาร์ค ชั้น 4 อาคารอำนวยยศสุข มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โทรศัพท์ 053875635 โทรสาร 053875637 มือถือ 0818832696 เว็บไซต์ www.map.mju.ac.th หรือติดต่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดวงพร อมรเลิศพิสาร โทรศัพท์ 0866546966 0918533066